เต็นท์ตัวนี้นะครับได้มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนมาจากรุ่นที่มีชื่อว่า Solo Home Stage Camping Tent ต่อมาจะเป็นสมอบกสีดำครับทั้งหมด สิบสี่ ตัว ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เป็น Solo Home Stage นะครับจะเป็นการร้อยเสาแต่ตัวนี้จะเป็นการเกี่ยวเสานะครับแบบนี้เจ้าตัว ground sheet เนี่ยครับถ้าวันไหนที่ฝนตกเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้เก็บสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเต็นท์รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Nebula Camping Tent จากแบรนด์ ONETIGRIS โดยตัวนี้ก็ยังอยู่ใน Black Tigris Series อีกเช่นเคย ส่วนเจ้าตัว Nebula Camping Tent ตัวนี้นะครับได้มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนมาจากรุ่นที่มีชื่อว่า Solo Home Stage Camping Tent ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อภายในคลิปเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวซอง Nebula Camping Tent กันเลยครับว่าภายในนี้มีอะไรให้เรามาบ้าง ก็จากที่ผมแกะอุปกรณ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเห็นเลยจะเป็นตัวผ้าเต็นท์ครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว ground sheet ครับหนึ่งผืน และจะเป็นเชือกครับ เชือกมีให้มาทั้งหมด สิบ เส้น ทั้ง สิบ เส้นมีขนาดความยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ และทุกเส้นจะมี stopper ให้มาอยู่ด้วยเลย ต่อมาจะเป็นสมอบกสีดำครับทั้งหมด สิบสี่ ตัวแล้วก็เป็นจุกกันน้ำครับตัวนี้ สอง ชิ้น เสาที่ให้มาในชุดจะมีทั้งหมด หนึ่ง เซตครับ หนึ่ง เซตนี้จะถูกแบ่งเป็นเสาเมตรยี่สิบห้าทั้งหมด สอง ต้น แล้วก็เสาเมตรหกสิบที่เป็นเสาหลักของตัวเต็นท์อีก สอง ต้นครับ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือเสาโครงครับมีทั้งหมด สี่ ชิ้นให้มาในชุด ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกางกันเลยว่า Nebula Camping Tent กางยังไงก็เรามาถึงขั้นตอนการกางแล้วนะครับ อย่างแรกเลยผมได้ทำการเอาตัวผ้าเต็นท์เนี่ยครับมากางกับพื้นไว้ก่อนเลย และขั้นตอนแรกเราจะมาตอกสมอสี่มุมหลักกันก่อนนะครับ หลังจากที่ตอกสมอสี่มุมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตอกสมอตัวจั่วสามเหลี่ยมนี้ครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย หลังจากที่เราตอกสมอทั้งหมดหกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบตัวเสาโครงกันจุดนี้จะสังเกตได้ว่าทางด้านบนเนี่ยครับจะมีรูตาไก่อยู่ ให้เราเอาตัวปลายเสาเนี่ยครับเสียบเข้าไปที่ตาไก่ได้เลยแบบนี้ แล้วก็ลงมาเสียบกับรูช่องข้างล่างครับที่เป็นตาไก่เหมือนกัน แล้วก็จุดนี้เนี่ยครับถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เป็น Solo Home Stage นะครับจะเป็นการร้อยเสาแต่ตัวนี้จะเป็นการเกี่ยวเสานะครับแบบนี้ แล้วเราก็ทำอย่างนี้อีกทั้งสามมุมที่เหลือเลยขั้นตอนถัดมานะครับให้เราเตรียมเสาเมตรหกสิบทั้งสองต้นนะครับมาประกอบให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะมาขึ้นตัวเสาหลักกัน หลังจากนั้นเราก็สามารถรูดซิปทางด้านหน้าเนี่ยครับเพื่อเปิดเข้าไปร้อยเสาได้เลย จากนั้นให้เราสังเกตตรงจั่วสามเหลี่ยมเนี่ยครับพอตรงขึ้นมาจากด้านล่างมันจะมีตัวรูจาไก่ตรงนี้อยู่อันนี้คือรูที่ไว้เสียบเสาหลัก เราก็แทงเข้ามาจากด้านล่างได้เลย แบบนี้ แล้วก็ให้เราสังเกตจากตัวเส้นของไอ้จั่วสามเหลี่ยมเนี่ยครับให้มันขนานกับเสาก็ถือว่าตรงแล้ว ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยครับ หลังจากเราทำการขึ้นเสาหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการดึงเชือกทุกมุมเลยโดยเริ่มจากตัวเสาหลักก่อนไปกันเลยครับ ก็โดยขั้นตอนนี้เราก็จะดึงให้ขนานกับตัว จั่วสามเหลี่ยมที่เราดึงมานะครับมันก็จะได้ตรง ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย หลังจากที่ดึงเสาหลักเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาผมจะทำการดึงตัวเสาโครงตัวนี้ทั้งสี่ฝั่งเลยเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ก็หลังจากที่ผมทำการดึงเชือกทุกมุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาผมจะมากางออนนิ่งทางด้านหน้าโดยใช้เสาเมตรยี่สิบห้าที่มีมาในชุดเลยครับ ก็หลังจากที่ผมกางออนนิ่งเสร็จแล้วนะครับผมเพิ่งเห็นเจ้าตัวนี้จุกันน้ำครับเราลืมใส่จริงๆแล้วจุดนี้นะครับต้องอยู่ที่ตัวเสาหลักจะเป็นจุดนี้ครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปติดตั้งเจ้าตัวกาวชีตตัวนี้กันว่าตัวนี้ใส่ยังไง อย่างแรกเลยนะครับพอรูดซิปขึ้นมาก็จะมีที่เกี่ยวให้เหมือนเดิมเลย ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับเราจะดูกันก่อนว่าตัวกาวชีตเนี่ยครับว่าด้านไหนเป็นด้านบนด้านล่าง ให้สังเกตจากตัวซีมซีลนะครับถ้ามีตัวกันน้ำอยู่เนี่ยจะเป็นทางด้านบน แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าข้างไหนเป็นข้างไหนโดยที่ว่าตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับตรงกลางเราก็สามารถ หาจุดยึดแล้วก็ยึดไปได้เลยทีละมุมจะเป็นแบบนี้ครับคล้ายๆกับตัว ที ซี เลยเป็นกิฟล็อก หลังจากล็อกทั้งสี่มุมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดึงเชือกให้มันแน่นแล้วก็ตรงพื้น หลังจากที่กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทัวร์ในเต็นท์กันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง เข้ามาแล้วนะครับ ก็จุดแรกเลยจะเป็นที่ห้อยตะเกียงตรงกลางนี้เลย แล้วก็หน้าต่างจะมีทั้งสองด้านเลยครับ ผมจะทำการเปิดหน้าต่างทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นประตูอีกด้านนะครับ ถ้าเรามีเสาเมตรยี่สิบห้าอีกคู่หนึ่งก็สามารถกาง awning ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ต่อมานะครับผมจะพูดถึง dimension หรือขนาดของตัวเต็นท์ตัวนี้เมื่อกางแล้วขนาดความยาวจากซ้ายจรดขวานะครับอยู่ที่ สี่ เมตร และความกว้างอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ ครับ ส่วนพื้นที่ที่ใช้จริงๆนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็น สองเมตรสี่สิบ คูณ สองเมตรสี่สิบ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ แล้วก็ความสูงของตัวนี้อยู่ที่เมตรหกสิบครับอ่าแล้วก็ที่สังเกตได้เลยฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยครับจะมีพื้นที่สำหรับเก็บของอยู่ที่ประมาณด้านละ แปดสิบ เซนสามารถเก็บเป้ที่เป็น backpack หรือว่าเป็นสัมภาระเราต่างๆได้เหมือนกันภายในเต็นท์ต่อมาก็เต็นท์จะนอนได้ประมาณ สามถึงสี่ คน แต่ถ้าจะเอาแบบสบายๆเลยก็ประมาณ สาม คนกำลังดีครับ เดี๋ยวผมลองนอนให้ดูเลยละกัน ถ้าเรานอนด้านนี้ หนึ่ง คน แล้วก็ อ่ะสองคน ประมาณ แล้วก็สามคนครับ ถ้าสามคนนี่กำลังดีครับ ถ้าสี่คนผมว่าน่าจะเบียดไปนิดนึง ก่อนที่เราจะไปเก็บตัวเต็นท์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง material ของตัว Nebula Camping Tent กันก่อนว่าตัวนี้ทำมาจากผ้าอะไร โดยที่ Nebula Camping Tent เนี่ยครับจะแบ่งด้วยกันทั้งหมด สอง สี จะมีเป็นสีดำก็คือรุ่นนี้ และอีกตัวหนึ่งจะเป็น Multicam ซึ่งตัว Multicam เนี่ยครับเป็นสินค้า limited ตัวสีดำทำมาจากผ้า สี่สิบ ดี ไนลอน เคลือบสารซิลิโคน coating ทำให้มีค่ากันน้ำอยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตร ส่วน Multicam ทำจากผ้า เจ็ดสิบ ดี ไนลอนครับ แล้วก็มีค่ากันน้ำเท่ากัน ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการเก็บว่าตัวนี้เก็บยังไงไปกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการเก็บตัวเต็นท์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บกันเลยจากทางด้านในก่อน ต่อมานะครับก่อนปิดมุ้งเดี๋ยวผมจะลดเสาหลักออกก่อน หลังจากนั้นเราก็มาเก็บออนนิ่งครับ ปลดสมอโบกออกได้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาปลดตัวเชือกที่อยู่กับตัวเสาโครงทั้งสี่มุม ต่อมาก็ให้เราทำการถอดตัวเสาโครงได้เลยครับ หลังจากปลดเสาโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการถอนสมอตรงจั่วสามเหลี่ยมทางด้านขวาและด้านซ้ายเลย ส่วนสมอที่อยู่ตรงสี่มุมหลักเราจะยังไม่ถอนนะครับ เพื่อให้เราพับเต็นท์ให้เป็นรูปทรงและเก็บง่ายที่สุด หลังจากนั้นผมก็จะทำการจัดตัวเต็นท์ครับ พอจัดตัวเต็นท์ให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยครับ ต่อมาก็ทำการถอนสมอสี่มุมหลักได้เลย หลังจากนั้นก่อนจะพับตัวผ้าเต็นท์นะครับ ผมจะเก็บเสาทุกต้นเข้าซองก่อน เพื่อเอาซองเสานะครับ มาวัดขนาดการเก็บ ขั้นตอนต่อมานะครับนำตัวซองเสาเนี่ยครับมาวัดได้เลย ขนาดเก็บประมาณตัวนี้ครับ ไม่เกินเสา ผมก็จะทำการพับเข้าหากัน แบบนี้ หลังจากพับเป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกบเข้าหากันได้เลย เจ้าตัวกาวชีทเนี่ยครับ ถ้าวันไหนที่ฝนตกเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้เก็บพร้อมกับตัวเต็นท์นะครับ เราสามารถเก็บแยกกับตัวเต็นท์ได้ เพื่อลดการชื้นของตัวเต็นท์ แต่วันนี้ไม่มีฝนก็เดี๋ยวเก็บไปเลยในชุด เราก็ม้วนได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับการเก็บเจ้า Nebula Camping Tent
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Nebula Camping Tent จากแบรนด์ ONETIGRIS ในคลิปถัดไปอยากให้ทางเรารีวิวเต็นท์รุ่นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักมาพูดคุยกับพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Full Camp เมืองเอก หรืออาจจะเป็นช่องทางอื่นๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย และก็ก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ